ติดคอแล้ว แล้วผมเดินเดินตรงนู้นพอดีเลยเดินกลับมา
อืม
นี่ผมวิ่งมาเลย วิ่งแล้วก็แทกเลย
อันนี้หมูร่วงแล้วพี่นะ
ครับหมูร่วงแล้วครับ โหใจเสียเหมือนกันนะพี่ นึกว่าใคร
พี่
ก็เด็กนะฮะเด็กเขากินหมูแล้วทีเนี้ยติดคอติดคอแล้วทีเนี้ย ผมเดินผ่านไปพอดีเลยเดินผ่านไปแล้วก็เลยวิ่งกลับมาเห็นแม่เขากำลัง แบบเหมือนกำลังตีลูกอยู่อะครับแบบตบลูกอ่ะผมก็เลย จากด้วยความที่เคยเห็นในคลิปเคยเห็นในคลิปว่า
ครับ
มันจะต้องทำแบบอย่างนี้นะก็เลยวิ่งเข้ามาหาน้องเขาเลยแล้วก็อุ้มน้องเขาอุ้มน้องเขาแล้วกระแทกประมาณสามทีสามทีแล้วก็เศษหมูเนี่ยกระเด็นออกมา
อืม ครับ อืม
โหผมคิดแค่ว่า ต้องช่วยน้องให้ได้ฮะก็คือแบบ
อืม
ตกใจมือไม้สั่นหมดเลย
ครับ
มือไม้สั่นหมดเลยว่าเฮ้ย มันจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่ากลัวว่าน้องจะเป็นอะไรหรือเปล่าประมาณนั้นนะครับก็เลยแบบ
อืม ครับแล้ว
เราไปรู้วิธีการทำช่วยแบบนี้มาจากไหน
เออผมเห็นใน YouTube ฮะเห็นในคลิปอะครับเห็นในคลิปอะเคยมี แม่ลูกคนหนึ่ง เขาไปร้านขายยาแล้ว เออพี่ผู้หญิงร้านขายยาเนี่ยเขาทำแบบอย่างที่ผมทำอะ ใช่ผมก็เลยดูตรงนั้นแหละพอดูตรงนั้นแล้วขึ้นมาในสมองปุ๊บก็เลยวิ่งเข้าไปช่วยน้องเลย
อืม อืม ครับวันนั้นโต๊ะนั้นเขามาหลายคนไหมพี่
เขามากันอยู่สามคนครับ
อืม
มาป้าแล้วก็แม่เขาแล้วก็ลูกเขาเป็นลูกค้าประจำที่ร้านเนี่ยครับ
เออแล้วเด็ก อืม เด็กอายุเท่าไหร่ครับพี่
เด็กก็อยู่ประมาณ4-5 ขวบประมาณนั้นนะครับ
อืมหลังจากเราช่วยไปแล้วเนี่ยน้องเป็นไงบ้างครับมีการร้องหรืออะไรยังไง
โหน้องก็ขวัญเสียครับทีแรกอะน้องตาค้างเลยน้องตาค้างปากซีดเลย
ครับ อืม
ก็ น้องก็คงขวัญเสียพอขวัญเสียปุ๊บผมก็ได้แต่ลูบหัวแล้วก็กอดน้องไว้แล้วก็ลูบหัวน้องเหมือนในคลิปเลยฮะนั่นแหละก็บอกไม่เป็นไร
อืม
ไม่เป็นไรแล้วลูก
ครับ
ครับ
พี่อยากจะเตือนภัยหรือว่าอยากจะบอกใครไหมว่าเวลาการช่วยเหลือต้องช่วยยังไงอะไรยังไง
โห มันเหมือนในคลิปเลยครับถ้าเกิดเราเคยผ่านหูผ่านตามาแล้วนะฮะ ก็จะจำได้เลยว่าจะต้องช่วยแบบนี้นะเพื่อที่คนอื่นจะได้ เป็นแบบอย่างอีกทีนึงครับ ประมาณนั้นนะครับ ช่วยได้เยอะมากครับ
ก็คือเหมือนกับน้องเขาเคี้ยวหมูไม่ละเอียดว่าง่ายๆแล้วก็กลืนลงไป
ใช่ ใช่เคี้ยวหมูน้องเขายังเคี้ยวหมูไม่ละเอียดนะครับแล้วก็เหมือนกลืนลงไปแล้วไปติดหลอดลมหรืออะไรเนี่ยฮะแล้วน้องเขาหายใจไม่ออกฮะ
ครับ
หายใจไม่ออกพอหายใจไม่ออกปุ๊บเนี่ย ตาเริ่มค้างแล้วพอตาเริ่มค้างแล้วก็เลยเราก็โอ้โหวิ่งมาเลยวิ่งมา
อืม
อุ้มน้องก่อนเลยแล้วก็จับ กระแทกปากปากปากเศษหมูร่วงปุ๊บ
อืม อืม
น้องก็เริ่มดีขึ้นหายใจโล่ง
ครับตอนนั้นลูกค้าในร้านเยอะไหมพี่
โหเยอะอยู่นะฮะ
ครับทุกคนก็ตกใจหมดเลย
ลูกค้าเยอะเลย โหทุกคนตกใจครับผมเดินไปที่มีแต่คนยกนิ้วโป้ง <laughs> ก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยครับ
อืม
<laughs> ครับ
ลุ้นทุกนัด มันทุกแมตช์ศึกบอลโลก 2022 กับเดลินิวลุ้นรับของรางวัลยิ่งใหญ่ พร้อมเชียร์ทีมที่คุณชื่นชอบ รวมของรางวัลมูลค่ากว่า 10 ล้านบาท ข้อกำหนดและเงื่อนไขกติกาการเข้าร่วมกิจกรรม ต้องเป็นไปตามนโยบายที่บริษัทกำหนด เพิ่มเติมคลิก Website dailynews.co.th